สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสว่างอีกแล้วเนาะ พบพ้อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนาบ้านใกล้เฮือนเคียงของแม่น้องอ้อมพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาลกก้าเนาะ ลกก้าฮับจ้างมัดละ 1,500 เนาะ เพิ่นมาฮับจ้างลกก้ามัด 1,500 พี่น้องเอ้ย แม่น้องอ้อมเนาะ น้องอ้อมเลยซอยเอาน้ำไปให้ช่างเฮ็ดเฮือน แล้วก็มาลกก้าซอยแม่พี่น้องเนาะ บริเวณเฮือน บ่แม่นเฮือนเนาะ เถียงนาเพิ่นพี่น้องผู้ งัวเพิ่นก็ป้าดโตบักใหญ่ๆ ไฮ่นาตะกร้าเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์เนาะ ผู้ทางน้องอ้อมก็ได้ย่างนำหน้าแหละเนาะ เพิ่นก็เลยมาซอยแม่เพิ่น ผู้หนองน้ำเพิ่นก็ โอ้ ถึงฝนสิบ่ตกเพิ่นก็บ่ဆောดอก มีหนองน้ำสองหนอง เนาะ มาฮอดตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย ตะกร้าที่น้องอ้อมสิมาซอยแม่เพิ่นเนาะ เลี้ยวไปทางไหนก็ป้าโต สวนมันเขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ไปไต่อ่อนช้อนเนาะ สวนมันต้นเพิ่น มันสำปะหลังเนาะ นะผู้ เออ สบายดีน้องอ้อม เคยเงียงพร้อมเนาะ
น้องอ้อม
อ๋อ พลอยเถอะว่า โอ้ย สบายดี
แก้วเสือเนี่ยจ้ะ มันบ่ได้ฮ้อนปานใด แก้วออกซะ
เดี๋ยวออกเสือทิ้งแล้ว
เออ มันบ่ได้ อากาศมันบ่ได้ฮ้อนปานใด
บ่ฮ้อนก็ยันว่าเขตเพิ่นเพิ่นคายเนาะ กล้าถึง
เสือแล้วเราออกจากมัน ตัดออกได้กินเด้อ อ๋อ เงี่ยงลกก้าไว้นี่พี่น้องเอ้ย น้องอ้อมลกมันได้จักมัดดิลูก คันจ้างลกนี่จักมัดเจ้า เจ้าลกมันจักมัด
ต่ำสุด 70
ฮอดบ่เจ้าค่ะ
70 หรือเจ็ดมัด
70
โอ้ 70 โอ้ ข่อยบ่ฮอดได้ข่อย
ก้มไปก้มมากกระเจ็บแอวได้ในตัววางเนาะ
แม่น
โอ้สกุลนี่บ่ได้กินดอก
โอ้ถ้าว่าเฮาเฮ็ดมือเลขนี่มันย่างปันว่าสั่งได้เจ้าย่างขาเคด้วยแหละ <laughs> เนาะย่างก็ต่างอยู่ได้
โอ้อันนี้แล้วก็ไวอยู่ดีเนาะ 70 มัดแหละแต่เช้ามัน หับเครื่องมือได้พี่น้องเอ้ย
ได้ถ้าคือลงไปลกกาลองเบิ่งจับกล้องให้
เต้าเงี่ยงคนสู้ชีวิตเอาสั้นบ่สว่าง
เอาสั่นแล้ว
อ๋อ
ไปจับกล้องให้ไป
เอาสั้นบ่
เอาสั่นแล้ว
เนาะเดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ
มาจับกล้องให้
เป็นไงวะ
สาวลายอย่าไปลองสาวลายเพราะว่าสาวลายจักมือเฮ็ดเป็นบ่คือ
โอ้ยพี่น้อง
สว่างกับสลายนี่มันสิ้นแล้วเนาะสะกึมเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง
หน้าข่อยคือกันข่อยบ่ลองข่อยเป็นอยู่ตัวนี้ สาวกึมแล้วเราบ่เคยทำหน้าต้องให้ลองเบิ่ง
ก้าเพิ่นก็คือสิแม่นข้าวหอมเนาะเฮายืนอยู่คันหน้าก็หอมก้าทวนๆพี่น้องเอ้ย
น้องมะลิบ่สว่าง ก็จะลงเดี๋ยวๆนี่ก็จะลงมาก็ถอดนาฬิกากับพี่น้อง
แพงบ่
ยังไม่ถึงนะคะ แล้วจะน้องอ้อมหัวเขาถอดนาฬิกาก่อนลง
เราคือสิถอดเสื้อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้มันสิเปลี่ยนชุดแล้วบัดนี้
เดี๋ยวจะลองเบิ่งว่าจะเป็นอะไรพี่น้อง
น้องอ้อมสู้สู้
เนาะซอยกันกะผู้นึง
อ๋อข่อย
โอ้ยข่อยมันสิ้นแล้วตั้งแต่จำความได้อันน่ะข่อยเฮ็ดนานี่
เฮ็ดนาแต่น้อยจนเฒ่าแล้วข่อยนะ
ข่อยก็เลยบ่อยากลองเนาะข่อยฮู้รสชาติมันดี
รสชาติชีวิตของการเป็น
สวบเดี๋ยวตกลงไป
แม่น
เพื่อสิได้
ข่อยกิ้งไปดิเจ้า
เดี๋ยวให้เจ้าได้ลองเบิ่ง
สวบ
ให้เจ้าลองเบิ่งว่าข้าวมันมีคุณค่าส่ำใดเนาะมันเฮ็ดเมื่อยส่ำใด
ปิ้งกูจักอัน
มีก็ย่านเจ้าใหญ่กว่าปีงเจ้าบ่ต้องย่านปีง
เอามันก็ได้ปะเอาข่อยเขาก็ลกเป็นอยู่ข่อยเขาลก
ลกรถคือมันจะขึ้นมาง่ายแปลงทางมันนี่
ลกลงนี่วะ
แม่น
ข่อยก็เคยคือกันข่อยก็เคย
มันจะได้ทอบง่ายนี่นี่ทอบอยู่คันเลย
เนาะ
ลกให้เบิ่งทอบให้เบิ่งในสักคืนแม่นซอยน้องอ้อมน้ำเบิ่งดูว่า
มันคือออกข่อยลกมันคือออกบนห่างมันคือบ่มี
มันดินทรายเด้มันแต่อยู่ที่มันเนาะ
มันอยู่แคมมันเนาะอยู่แคมมันแล้วก็ดินทราย
คำใดนี่แปลว่ามันเอาไปดำบ่ได้แม่นบ่
กะได้แต่ว่ามันกะสินานติดเพราะว่าหากมันบ่มีเนาะมันกะ
มันเป็นหยังมันคือบ่มีหากค่ะเขาทอนมา
มันอมดินดินอมแล้วเวลามันเลิกแล้วมันขาด
โอ้แปลว่าเขาต้องไปพูดเนาะเขาต้อง
แม่น
มันออกมันคือเป็นจังซี่
ถ้าเฮาไปดำใส่มันกะติดอยู่พี่น้องเพราะว่าสาวลายก็เคยพิสูจน์มาแล้วกะขาดหัวโกนเนาะแต่ว่ามันก็สิใช้เวลาโดน
เออ
เป็นอาทิตย์
เขาเอาแบบก้าหัวโกน
แม่น
ก้าหัวโกน
แปลว่าเฮาบ่เอาบ่บัดนี้
เอาก็ได้บ่เอาก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้กะเวลาเฮาดำเฮากะคนกันกับตัวที่มันมีหากมันก็สิออกอยู่แต่ว่ามันก็สิใช้เวลาโดนเนาะถ้าว่าตัวที่มีหากนี่ดำปึ๊บตื่นมามันก็สิติดปั๊บโลดเนาะ
เดี๋ยวสิปิดแป๊บนึงสว่างสว่างปิดก่อนถอดครับเปิดใหม่
มาเห็นก้าเพิ่นก็สะออนเนาะ มีน้ำมีใน ก้าโตโลดจักอยู่ใส่น้ำเนาะ
มื้อนี้ก็พาสาวกึมเพิ่นมาลุยน้ำมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ ต้องให้เพิ่นมาลองซอยน้องอ้อมมื้อนี้
น้องมันคือออกหลายแท้ มันคือฮากมันคือหลาย
นั่นก็เอิ้นว่ามันโปดเด้อสาวกึมเด้อ
แม่นบ่
คันว่าขี้ดินออกหลายเอิ้นว่าโปด คันว่าบ่มีฮากก็เอิ้นว่าขาด คันว่า ถ้าว่าดึงออกมาแล้วมันเป็นสวดๆ แบบ เอิ้นว่าขาดหัวเพาะ มันขาดหัวเพาะแล้วมันสิแบบบ่ค่อยมีฮาก แต่ว่ามันแบบมันดูดออกมานะ ขาดหัวโปนนี่มันสิติดยาก แต่ว่าขาดหัวเพาะมันสิติดง่าย โอ้ คุณน่ะ โยกย้าย
สามสาว สามสาวเนาะ
โอ้ มันหาโพดอะไร
ข่อยย่านแต่บ้ง
พี่นายเจ้าคือบ่ว่าอยู่บ่อนห่มพี้ บ่อนเรียบหิมพี้
มาสร้างบ่แท้ มีบ้งบ่ซะ
โอ้ ก็มีแหละเนาะ
ฮึบ น่าสิมีแมงดาเนาะพี่เนาะ น่าสิมีแมงดา มันก็เป็นโลกะ
เป็นจังได๋คะคุณ พลอยหรือหยัง
มันก็บ่ยาก มันก็บ่พลอย
พอดีเนาะ แต่ว่าเบิ่งช่วงน้ำคือสิหลายเนาะ
ได้อีกสิบ่
ถ้ากล้า
น้ำหลายโพดเนาะ
ถ้าว่ากล้าที่สั้นๆ นี่เราต้องเอาน้ำพอดีหน่อยๆ แบบถ่วมหลังตีนมันสิลกง่าย อันนี้กล้ามันกล้าสั้น บัดน้ำหลายมันก็สิลกยากเนาะ อันนี้มันก็เกี่ยวได้เองเงียงเลย เพราะว่าถ้ากล้าน้อยสั้นๆ แบบนี้นะต้องเอาน้ำทีน้อย
มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาก็ได้กินของขักพวกเขาพวกหน้าพี่น้อง
หอมหอมเนาะเจ้าคือ
ได้บรรยากาศ มีขี้ตม
อากาศธรรมชาติ โอ้ ท้องฟ้าก็สวยงามพี่น้อง เข้ากับบรรยากาศเลย
สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องผู้ อุดมสมบูรณ์เนาะทางนี้เนาะ ไปสะออนเห็นแล้วก็ได้
แล้วทางนี้บ่ปวดก็ได้เท่าไหร่ ก็ปวดคือเก่าพี่น้อง
ทางนี้อุดมสมบูรณ์เนาะ เจ้าของนาเพิ่นนี่คือสิมีแบบนะ ไอ้เงียง เจ้าของนาเพิ่นนี่คือมีแต่หนองเนาะ เพิ่นคือสิเป็นคนมีแน่เนาะ
เพิ่นก็พออยู่พอกินอยู่
อยากเอิ้นว่าเศรษฐีบ้านนอกก็ว่าได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเบิ่งจากที่ดินไฮ่นาเพิ่นก็มีหนองปลาแบบ มีครบทุกอย่างเลยเนาะ
สวนมันสวนอ้อยเพิ่น
มีทั้งสวนมันสวนอ้อย หนองสระ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็หลายเนาะ ไฮ่นาตากล้าก็ดินดำน้ำ
เวลาจะเบิ่ง จะเบิ่ง ข่อย
อย่าเตะมาเลยพี่น้องเอ้ย 1,500
ไวขนาดเนาะ
มัด 1,500 สองมัดก็ 3,000 เนาะ
โอ้
10 มัดก็ 15,000 พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ไปซื้อกินข้าวแต่ละกง
เออ แบบฉันแล้ว
ท่านเจ้ากินระมัดระวังเจ้าอย่าถิ่มเด้อ
แม่น ต้องมีคุณค่าเนาะ
เพื่อสิได้มา
บัดข่อยมาขายให้แม่เจ้าก็ซื้อให้ข่อยแพงๆ แน่บัดนี้
โอ้ย เฮ็ดนาลำบาก
แม่น ต้องส่ายแอวโยกย้ายส่ายแอวไปทางซ้ายทางขวาก็ยังบ่แล้วเนาะ
โทษ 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 ชาวนาอย่างนี้เนาะ ลำบากเนาะ โอ้
คิดว่าอันชาวนาแน่ หน้าแหล่หน้าดำก็อยู่นำชาวนา
เพื่อแล้วนี่ แข่งจนก้านพู้นแหละ สาวกึมเว้ย ว่าใส่ร่องกับบ่แม่นได้แข่งกัน
ได้สองกำ
อ้าว เอาอีกกำหนึ่ง ไป สามกำ
บ่ไหว
โอ้ สาวคุ้มยอมน้องอ้อมเลยบัดนี้
ยอม ยอม บ่ไหว บ่ไหว น้องอ้อมนี่เก่งเลยพี่น้อง น้องอ้อมคนสู้ชีวิตจริงๆ เลยพี่น้อง โอ้
ขอบกล้าก็สิประมาณนี้เนาะ ก็ใส่ขี้ดินตบแปะๆ เนาะ
ย่างก็สิล้มเลยว่า
ถ้าว่าบ่ใส่ดินลูบมือนี่ เวลาตบกล้านี่ กล้ามันบ่เพียงกัน แล้วก็เวลาตั้งไว้น้ำมันเฮ็ดให้กล้าเหี่ยว มันก็สิตายเนาะ บางคนนี่ก็ไวไวลกกล้าพี่น้องแบบ
เพิ่นสิเอาใจเฮ็ดหยัง บ่มีหยังสิไปใส่ปุ๋ยเนาะ
จมเมาหรือว่าจังใดเนาะ แต่ว่าสาวหลายลกกล้านี่ใช้เวลาโดนเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่ขี้คร้าน เฮ็ดบ่ค่อยไวปานใด
เจ้าเบิ่งเอาวิธีการไวมือเอื้อยเงียงพุ้น
ข่อยก็เบิ่งอยู่ แต่ข่อยเฮ็ดตามบ่ได้สาวหลาย เรื่องนี้แม่ข่อยก็สอนอยู่ให้ลกกล้าไว แต่ข่อยเฮ็ดบ่ได้ ข่อยยอม
จะลกเป็นบ่สว่างเท่าไหร่
โอ้ย ก็อยากสิเว้า
บ่อยากสิพาก
ข่อยบ่เฮ็ดก็บ่แล้วติ
พี่เงียงทำแบบนี้
โอ้ เอ้ย เงียงขี้ต้มถึงสาลาย ใจเย็นๆ มีอีหยังค่อยเว้าค่อยจาเนาะ สงสัยมีแนวให้บ่นี่เนาะ
จ้า
เขาก็คือว่ากินแล้วเนาะ ใจเย็นๆ เนาะ แม่น้องอ้อมพี่น้องเอ้ย เพิ่นลืมเนาะ
มื้อนี้ทางเอื้อยเงียงค่ะ ก็ได้จักมัดนะเอื้อย 70 มัด โอ้ 70 มัด ลองคำนวณดูสว่างเป็นเงินจักพันแล้ว
บ่ฮู้เด้อ ข่อยบ่เก่ง
จักพันได้เงียง
ก็บ่ฮู้คือกัน
มัดเท่าไรซะแม่
มัด 1,500
ขนาดจะบ่ได้
ก็สิประมาณอยู่แสนปลายเนาะ
ทั่วมัด 1,500
บ่ฮู้ มันบ่ทันได้บอกราคา
ไอ้เงียงคือว่ามาแต่เช้าๆ เห็นบ่นี่
มาแต่ 5 โมงเช้า
แม่น ตอนเช้านี่สิบ่เมื่อยง่ายปานใดพี่น้อง เพราะว่าแดดมันยังบ่ออกเนาะ ตอนเช้ากับตอนแลงพี่น้องประมาณ 5 โมง 5-6 โมงเนาะ มันฮ่มมันเย็นเด้ ถ้ากลางเว็นตอนเที่ยงก็ป๊าดโต จนจะตายพุ้นละ ไปเตะมาใส่ข่อยเลยน้องอ้อมเอ้ย
คือได้ยินข่าวว่าบ่าวลาวให้เจ้าไปลกกล้าบ่น้องอ้อมบ่
บ่าวลาวพาเพลินบ่น้องอ้อม
โดย
โอ้ คิดว่าบ่าวลาวมาวิดีโอ
บ่ได้จ้างใส่กัน พวกมาทางมาถึงทั้งหลายตับ
หากยาวขนาดเนาะกล้า
พี่น้องเอ้ย อากาศก็เย็นๆ เนาะ สบายเนาะ หอมๆ ต้นกล้า
เย็นสบายชาวนาเนี่ย คือเพลงเพิ่นว่าว่าเย็นสบาย เย็นสบายชาวนานี่น้องอ้อม
เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา เฮาเป็นลูกชาวนา
ກຳລັງແອນຕີ້ຢູ່.
ແກ່ຄັນໄຖໄລ່ຄວາຍລົງທົ່ງ.
ນີ້ແຫຼະສະຫວັນບ້ານນານ້ອງອ້ອມເອີຍ ລຸງພອນສັກລາວກໍຮ້ອງເພງໃຫ້ຟັງຢູ່.
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ไม่รู้อะไร ใครมองไม่เห็นบ่
ຄລິບນີ້ອາດຊິໄຮ້ສາລະແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເພິ່ນເສຍເວລາເຂົ້າມາຮັບຊົມເນາະ.
ພາພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ບັນຍາກາດຊາວໄຮ່ຊາວນາ. ຜູ້ໃດເພິ່ນຢູ່ທາງອາເມລິກາ ເພິ່ນຮອດບ້ານຮອດເມືອງເຫັນໂລກາດຳນາ ຢ່າໄຫ້ເດີ.
ເຄີຍ ບາງຄົນກະເພິ່ນມີເງິນເນາະ ເພິ່ນກະເຄີຍແບບໄດ້ກິນແຕ່ເຂົ້າເຮັດເປັນກະສອບແລ້ວເນາະ ທີ່ວ່າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກະເພື່ອມັນຊິໄດ້ເປັນເຂົ້າແຕ່ລະເມັດມັນກະຊິຍາກແດ່ເນາະ.
ຢູ່ເຈົ້າຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຢູ່ທາງອາເມລິກົງອາເມລິກາກໍຢ່າໄຫ້ເດີ ຄັນເຫັນຄລິບເດີ ເຫັນຄລິບນ້ອງອ້ອມດຳໄຮ່ດຳນານີ້ເດີ ໂລກາເດີ ຄິດຮອດບ້ານກໍຢ່າໄຫ້ເດີ ຈະໄດ້ເບິ່ງເຂົາ ເອີຍ ຄິດຮອດເດ້
ບໍ່ດອກ ເພິ່ນກະເອົາອ້ອມເນາະ. ເອົາເພງມາ <laughs> ມີເບິດເນາະ.
ນ້ອງກໍຍັງດີເນາະ ມີພໍ່ຮັກຄອຍສະໜັບສະໜູນເນາະ ຊື້ເຂົ້າໃຫ້ເດືອນລະສອບໄດ້ກິນ. ໂອ້ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເພິ່ນເດີ ເພິ່ນລ້ຽງເພິ່ນເກືອເຮົາເນາະ ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍລືມບຸນລືມຄຸນເພິ່ນ ຜູ້ອຸປະຖຳຄ້ຳຊູຫຼັກເນາະ ກໍມີຫຼາຍຄົນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ວ່າພໍ່ຮັກດອກ ມີທັງພໍ່ຮັກແມ່ຮັກເພິ່ນຫຼາຍພາກສ່ວນທີ່ໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ແລະ FC ໃນທີ່ໜ້າຮັກທຸກຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບຢູ່ເຮົາຕະຫຼອດ ໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຄືຖ້າບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງຄລິບ ບໍ່ມີຍອດ.
ມາເບິ່ງວິທີການມັດກ້າແມ່ນ້ອງອ້ອມເນາະ.
ແມ່ນ ລົກນຳແທບບໍ່ທັນເດ້ ຜູ້ດຽວລົກປະດັບສາມຄົນ.
ດຳສາມ ລົກໜຶ່ງກໍບໍ່ທັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງອ້ອມເວລາເຮັດວຽກຊິບໍ່
ເບິ່ງຈາກນ້ອງອ້ອມນີ້
ຢາກໂປດ
ກໍຊິໂປດຢູ່ ເບິ່ງຮາກມັນນີ້ເນາະ ເບິ່ງຫັ້ນເນາະ ຍໍຂຶ້ນເບິ່ງຄັກເດີ ປາດໂຕໄດ້ດອກ 1 ກິໂລກຳ.
ແມ່ມາ ແມ່ມາ ยิ้มหน่อย จะถ่ายรูปให้แม่จะดู ยิ้มหน่อย จะสิไปกล้องใด เออ
ປ້າ 25
ไปตื่นให้เจ้า 30 ซะ
ມັນກໍເຂົ້າສູ່ໄວທອງແລ້ວຫວາ 30 ເນາະ ນ້ອງອ້ອມເນາະ.
ທຸກຢ່າງຈັ່ງມີຄອບຄົວເນາະ ຈະບໍ່ລຳບາກ.
ຈັກແລ້ວນ້ອງອ້ອມເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນລົດແມ່ນຍົນໄດ້ຊິມາຫ້າມໄດ້ເນາະ ຄວາມຮັກເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ນ້ອງຫວາງເອີຍ.
ມັນຫ້າມກັນບໍ່ໄດ້ໄດ໋ນີ້.
ลูกฉัน ฉันจะไม่ให้แต่งงานไว ฉันจะให้มีอาชีพทำการทำงาน
ເຮັດ ຖ້າເຈົ້າຫ້າມໄດ້ແບບຊັ້ນກໍດີເນາະ ສາວກຶມເນາະ.
อันนี้คือสิບ່ອນເພິ່ນຊົນຮົ່ມພີ່ນ້ອງเอ้ย เวลาเพิ่นຫຼົກກ້າດຳນາเนี่ย เพิ่นสิมานั่งพักเซาอยู่นี่เนาะ เพิ่นค้านขึ้นไปอยู่ถຽງพี่น้อง เตะ เพราะว่าเด็กน้อยบ้านเพิ่นบ้านโตเนาะ มักຫຼິ້ນแบบนี้พี่น้อง พู้น <laughs> มีกระโปะกระป๋องเนาะ เฮ็ดຫຼິ້นเครื่องน้อยสิ เขาสิว่าแบบนี้เนาะ มันคุมจังป่องจังแป้งเลย ว่าลูกเพิ่นลูกโตคือกันเบิดเนาะ ไปไสก็ได้ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศคักๆ เนาะ โอเค สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาฮับชมแต่ต้นจนจบเนาะ ที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาของสว่างเนาะ กะสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ กะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง